สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&N Family นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าในการถมที่แล้วก็ ปลูกต้นไม้ในส่วนของต่างๆนะครับ เราไม่ได้อัปเดตหลายเดือนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่าวันนี้ มีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดู มารับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ลงต้นกล้วยไปนะครับ ต้นกล้วยเนี่ย ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เพิ่งจะไปขุดต้นกล้วยมาเพื่อที่จะลง อีกนะครับ ต้นกล้วยขุดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เราก็ไม่มีรถ กระบะนะครับรถปิกอัพสำหรับขนกล้วย ก็เลยใส่ท้ายรถเก๋งมาเลยครับ เต็มอัดแน่นเต็มท้ายเลย มาดูกันนะครับ ต้นกล้วยขุดมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้เนี้ยดินยังเปื้อนเต็มท้ายรถเลย นี่ครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ